<coughs> เอาล่ะผู้ชม เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้คือแบบ ARK ผมนี่คือแบบเล่นไม่ค่อยได้เลย มันบอกว่า Fatal Error อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมพยายามซ่อมไฟล์ หลายรอบแล้วนะครับ แต่มันก็ยังเป็นนะครับ สงสัยผมต้องไปเคลียร์ mod เนาะ เกมค้างเลยนะผู้ชมนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู Steam นะฮะ อันนี้คือเกมมัน run อยู่จริงๆ แล้วผมเพิ่งเด้งเมื่อกี้เลย คือแบบมันน่าจะเล่นยังไม่ได้นะช่วงนี้ผู้ชม ผมก็ต้องเล่นเกมอื่นไปแทนนะครับผู้ชมนะ ก็ ถ้าผมซ่อมไฟล์ไงก็ อาจจะกลับมาเล่นเร็วๆนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันละกันนะครับ แต่ช่วงนี้ไฟล์มันเสียเนาะผู้ชม ซ่อมเกมให้มันดีขึ้นเนาะผู้ชมเนาะ มันอาจจะเป็นตัว mod ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปดูทีหลัง แต่ตอนเนี้ย ผมเล่น ARK ไม่ได้เว้ยผู้ชม ดู ARK ดิ โอ้โห เล่นไป879 ชั่วโมงแล้วโคตรเยอะเลยนะผู้ชมนะ ใครอยากเห็นเกมทั้งหมดของผมก็นี่ฮะ เกือบ 30 เกมนะครับผู้ชมนะ แต่ก็ไม่เยอะหรอก ไม่ได้ซื้อเนาะ โอเค ประมาณนี้ โอเคนะครับผู้ชม เนื่องจาก ARK ผมเล่นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาเล่นเกมอื่นแทนนะครับ วันนี้ขอเป็น The Forest แล้วกัน หลายคนเคยเล่นมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีภาค 2 มาแล้วนะครับ ผมกะว่าจะซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ใช่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงอื่น แต่ว่าผมยังเล่นภาค 1 เนี่ย ที่จริงก็เล่นจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ค่อยไปเล่นภาค 2 อีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อทีหลังเนาะผู้ชม โอเค The Forest <laughs> ไปตะลุยป่ากันนะครับผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเล่น Single Player ไปนะครับ เพราะว่าไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ เป็น New Game ไปเลยนะครับ เอา normal <laughs> normal พอเนาะ ไม่ต้องเอา hard hard server อะไรหรอกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอา peaceful ด้วย ไม่หนุก เพราะว่ามันไม่มีคนป่านะครับผู้ชม เอา normal นี่แหละ เครื่องบินตกแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะปรับเสียงเกมให้เบาลงนิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับผู้ชม ตอนแรก อุ๊ย ผมลืมเก็บเว้ยข้างบน เดี๋ยวไปเก็บอาหารก่อน เกมนี้คือแบบไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เกือบจะเป็นปีแล้วนะผู้ชมที่ผมไม่ได้เล่นนะ แล้วมันขึ้นไงเนี่ย ไอ้บ้า ขึ้นไงวะ <laughs> เดี๋ยวดิ จะไปเก็บอาหารเนี่ยผู้ชม มันขึ้นไงเนี่ย ผมจำได้ว่ามันต้องขึ้นตรงนี้ ใช่ไหม เอ้ย เมื่อกี้เหมือนจะขึ้นได้ โอเค ขึ้นได้แล้ว อันนี้ยานะครับ ยา แล้วก็ต้องกินอาหาร อะไรอีกวะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ละ กินอาหารไปก่อน แล้วก็เก็บพวกช็อกโกแลต แล้วก็ยาอะไรพวกนี้ด้วย โอเค กินอาหารนะครับ อันนี้มีอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ เป็นป้าย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ต้อง ฟาร์มกระเป๋านี่ก่อนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม ทุบกระเป๋า โอเค ใช่ๆนะครับผู้ชม ต้องทุบกระเป๋าไปเด็ มีสกอตเทป ทุบไปอีก อันนี้เป่าสีดำ ช็อกโกแลตกับผ้า ผ้านี่สามารถใช้อะไรวะ ใช้เป็นเชือกได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนี่ โอเค สกอตเทป ได้อยู่ กระเป๋า มา ลูกเทนนิส เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> อ๋อ นี่ได้ไม้สติ๊กนะ โอเค ได้อยู่ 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 เอาช็อกโกแลตมาก่อน <coughs> มีอีกไหมเนี่ย ผมต้องฟาร์มแบบกระเป๋าตรงนี้ ไม่ มีหลายสีสันเหลือเกิน <laughs> ทำไมมีแต่สีชมพูวะผู้ชม รู้สึกว่ากระเป๋าสีชมพูนี่เยอะมาก มาดิ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็จะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ ตอนนี้ก็เล่นคนเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนสักคนเลย อันนี้ก็เก็บไม้สติ๊กมาก่อนนะครับ ซึ่งเราต้องไปหาแหล่งน้ำแล้วก็ที่พักอาศัยก่อน โอเค ปึ๊บ อ่ะ ผมว่าคิดว่าประมาณนี้พอก่อนมั้ง โอเคไป น่าจะหมดแล้ว ข้างล่าง <laughs> มีฉลามตาย ตรงนี้ผมจำได้เลย ฉลามตาย1ตัว <laughs> โอเค มีเรือด้วยนะครับ ตรงนู้นเรือ ไอเรือนี่ผมก็เคยเข้าแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปหาจุดพักก่อนนะครับ ผมไม่รู้จุดพักเอาตรงไหนดี มันกดคราฟไงวะ กดคราฟกด B โอเค กดคราฟกด B นะครับ เราต้องสร้างบ้านก่อนใช่ไหม หรือสร้างอะไรก่อนวะ หรือเราต้องสร้างเป็นรถเข็น นี่เราต้องการแคมป์ไฟเว้ยผู้ชม ใช่ เราต้องการแคมป์ไฟ แล้วก็พวกเสบียงต่างๆ อย่างเช่นที่ย่างเนื้ออะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยว่างเล่นเกมเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเรียนไปสอบอะไรบ้างนะ ถึงแม้จะปิดเทอมก็ตาม ที่จริงผมมีเรียนพิเศษนะผู้ชม รู้สึกจะมีไม้กางเขน1อันนะครับผู้ชม มีไม้กางเขนด้วย แล้วก็ให้กด E ดู ออกเป็นเรือนะครับ น่าจะเป็นศพคนตายของเรือเหรอวะ อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็มีฉลามนอนตาย <laughs> ไอ้เหี้ยดูฟัน งี้ <laughs> โอ้โห ถ้าจะไม่ผิดนี่ตัดหัวได้ใช่ไหม ตัดหัวได้ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวโดนแบนอีก เพราะมันเป็นเลือดนะ แต่ว่าภาค2มันจะแบบเลือดเยอะกว่านี้นี่ ถ้าจำไม่ผิด อุ้ยนี่ไง มีเต่าครับผู้ชม เดี๋ยวเรามาคราฟอันนี้ก่อน ถ้าจำไม่ผิดนี่มันคราฟ เดี๋ยวนะ อ๋อ กด I นะครับ คราฟสติ๊กมาก่อน โอเคครับ ได้ ผมพอจำได้นิดนึงนะฮะ ได้ไม้สติ๊กมา อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเอาเนื้อเต่าก่อน เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดกระดองมันใช้เป็นแบบเก็บน้ำฝนได้อะ เฮ้ย นี่หัวเต่า <laughs> หัวเต่าคุณผู้ชม เอามาทำไมวะเนี่ย น่าจะตกแต่งบ้านได้นะผมว่า แต่ว่าไม่เอา เอามาทิ่มนี่ดีกว่า เอาเด้ เอาเด้ <laughs> มันอาจจะโหดร้ายหน่อยนะผู้ชมเกมนี้ กระดองนี่สามารถได้เก็บได้แค่1อันต่อกระเป๋าใช่ไหม เอาเนื้ออีก1อันแล้วกัน โอเคมา ผมต้องไปหาที่พักแล้วนะผู้ชม ไปหาตรงไหนดีเอ่ย คือภาคแรกเนี่ยมันจะไม่ภาพสมจริงเหมือนภาค2นะ ภาค2นี่แบบภาพเป็นแบบสมจริงมาก แต่ผมจะเล่นภาคแรกก่อนไง โอเค เดี๋ยวเราต้องตัดไม้นะผู้ชม แต่ว่าผมขอไปเลือกถิ่นฐานที่ตั้งว่าจะเอาตรงไหนดี เดี๋ยวนะ ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้มีถ้ำนะผู้ชม เกมนี้ดูแมปไม่ได้นี่หว่า <laughs> เฮ้ย ตัวเหี้ย เฮ้ย มีตัวเหี้ยด้วยเว้ย <laughs> หวัดดี ไงเพื่อน โห มันไม่สนใจผมเลยอะ มันวิ่งหนีอะผู้ชม แล้วตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนป่าหรือเปล่า น้ำตรงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย กินไม่ได้เหรอวะ แล้วก็มีห่านด้วย โอเค ได้อยู่ ยึดที่พักเลยไหมผู้ชม <laughs> โอเค มาดิ เดี๋ยวผมต้องทำเชือกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเชือกนี่สำคัญมาก ตรงนี้ก็กระเป๋า แล้วก็กระเป๋า คนป่ามันไปขโมยตรงไหนมาวะผู้ชม มีแต่กระเป๋าเยอะเต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรายึดตรงนี้ไปก่อนนะ แต่ว่าน้ำตรงนี้เอ้ย น้ำนี้กินได้นี่หว่า ก็ดีดิ งั้นผมสร้างสักหลังแล้วกันตรงนี้ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะผู้ชม เอาไม่ใหญ่ เอาบ้านนี้แล้วกัน กด R เพื่อหมุน โอเค เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้แล้วกัน ผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์ต้นไม้ให้ด้วย โอเคมา เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้กันนะผู้ชม วันนี้สร้างบ้านชิวๆไปก่อน คนป่าก็ไม่น่าจะมาเยอะหรอกมั้ง part แรกนี่ โอเค ตัดไม้ก่อน โห หมดแรงก็วันนี้ <laughs> ต้องกินน้ำใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค กินน้ำแล้ว อ๋อ นี่ไง stamina สีฟ้าๆขึ้นอยู่ โอเคมา ตัดไม้ต่อ ชึบชึบชึบ ตัดไม้ไปดิ อะไรข้างล่างมีอะไรด้วยนะ gather ลองอะไรสักอย่าง โอเค ไม้ ล้มไปทางนู้นอีก แล้วผมต้องสร้างไอ้รถเข็น ทำรถเข็นอันนี้ด้วยนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะไปเอาไม้มาเยอะๆนะผู้ชมนะ มันเป็นรถเข็นที่แบบเอาไว้ขนไม้ประมาณเนี้ย ซึ่งเราต้องไปหาสติ๊กเพิ่มแหละ โอเค มาหาสติ๊กเพิ่มนะ โห มีผ้าเต็มกระเป๋าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคมา สติ๊ก โอ้โห เล่นคนเดียวนี่แบบรู้สึกกลัวอยู่นิดนึงนะ คือแบบรู้สึกกังวลหลังไงไม่รู้ <laughs> เล่นคนเดียว โอเค ใส่ไปก่อน ขาดอีก4อันนะ 4อัน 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 1 2 ขาดอีก2 1 2 โอเค ครบละ คือเกมนี้เนี่ย ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็จะหนุกนะครับผู้ชม แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันอาจแบบดูเหงาๆไงไม่รู้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เฮ้ย ดูเหี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะคราฟธนูมายิงนะครับ ผมจำได้ว่าผมคราฟธนูมายิงมันอยู่ โอเค ตอนนี้คนป่าน่าจะ ยังไม่มาใช่ไหม กดใส่ไงกด C ประมาณนี้ กด C ใส่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผู้ชม แล้วก็ฟาร์มไม้ stick มาด้วยนะ เผื่อต้องได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำ ที่อะไรนะ ตากเนื้อแห้งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค ตอนนี้ตัดไม้มาก่อน โอ้ยนี่ไงคนป่าผู้ชม เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน เอ้าแล้วเกมกูเป็นไร <laughs> เฮ้ยเกมค้างตอนคนป่ามา แป๊บนึงนะผู้ชม เดี๋ยว มันกดอาวุธไงวะ ใช้อาวุธก่อน มาดิ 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 กด L กด L เกมนี้จุดไฟ โอเค ยังจำได้อยู่ อย่าเข้ามา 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 อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย ฮึบ ลบ อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับคุณ ผมปาได้ไหมเนี่ย ปา มาดิ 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 โอ้โห ทำไมมันถึกจังเลยวะ ฮะ มึงถึกจังเลย มึงถึกจังเลย ตายสักทีวะ โอ้ย กว่าจะตาย ตอนนี้ผมรู้สึกหิวนิดนึง ก็กิน snack ไปก่อน ช็อกโกแลต แก้หิว โอเค ตอนนี้ผมต้องทำแคมป์ไฟนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่ทำแคมป์ไฟ เอาเนื้อมาก่อนนะฮะ ไอ้เหี้ย เอาเนื้อคนป่า กินเนื้อคนป่า กระดูกนี่สามารถไปทำเกราะได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวตัดแขนตัดขา <laughs> กินเนื้อคนป่าไหมผู้ชม แหม่ เอาเป็นแคมป์ไฟอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ถึกๆหน่อย ปึ๊บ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  ขาดหินอีก2 หินนี่มีเยอะอยู่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว โอเค เรียบร้อย จุดไฟครับ ชิงจุดไฟ โอเค <laughs> รู้สึกเหงามากเลยนี่เล่นคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวใส่เนื้อไปก่อนนะฮะ แล้วเราก็ต้องทำที่ตากแห้งใช่ไหม น่าจะอันนี้ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไม้สติ๊ก5นะ เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจของเราต่อก็คือ ฟาร์มไม้นะครับ เมื่อกี้คนป่ามาก็ รู้สึกกลัวๆนิดนึง โอเคมา เรียบร้อย เดี๋ยวตากเนื้อกันก่อน เอาแขนไปตากนะ เดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้เพิ่มนิดนึง เดี๋ยวให้มัน ล้มไปทางนู้นดีกว่านะ ตัดไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บรู้สึกว่าจะได้ยางไม้ด้วยนะเวลาตัดไม้ โอ้ตัวนี้ถึกเว้ย โอเคล้มไปฝั่งนู้นนะครับ รู้สึกว่าถ้าตัดไม้เนี่ย มันจะล้มไป คนละทิศทางกับเรานะ โอเค ใส่ไม้เข้าไป โอ้ยตอนนี้คือแบบจะมืดแล้ววะเนี่ย โคตรไวเลยนะผู้ชม เดี๋ยวผมต้องทำท็อตรอบบ้านแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยผมเอาลืมเอาคนป่าเผาลืมเอาคนป่าเผาเอากระดูกนะผู้ชม เพื่อที่เราเนี่ยจะมา ทำเกาะ ต่อแล้วก็เอาทำเป็นอาวุธต่อนะ ใช่ไหม อึบอึบมาเดี๋ยวเข็นไม้ไปประกอบบ้านกันต่อ เดี๋ยวตอนนี้เอา คนป่ามาเผาศพกัน โอเคเนื้อได้แล้วนะตอนนี้ แต่ผมยังไม่เอา เดี๋ยวตื่นมาค่อยกิน ขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อน อันอีก3อันเอ้ยพอดีนี่ว่า โอเคพอดีนะครับผู้ชม เข้าไปก็ <laughs> ไม่มีเฮียเลย <laughs> เดี๋ยวกด save ก่อนนะครับผู้ชม กด save กด 4เอาเป็นสล็อต1แล้วกัน โอเคเรียบร้อย save นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะมืดแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้เราต้องหา เราต้อง craft อันนี้นี่หว่า ที่ใส่ น้ำนะครับโอเคกระดูกเราได้แล้ว ได้มากี่อันวะเนี่ย2อัน คุ้มไหมเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเราไม่ตัดแขนไม่ตัดขามันก็ได้เยอะอยู่นะฮะ แต่นี่เราแบบ เอามากินไงผู้ชมเอาประทังชีวิตไงอุ้ยกระต่ายมีกระต่ายด้วยเว้ย อุ้ยเมื่อกี้เก็บใต้ขนนกด้วยนะ โอเคโอเค โอเคสร้างนี่เรียบร้อย ปึ๊บ ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ฟาร์มไม่ได้แต่กูได้ปลาแทน เมื่อกี้ฟันไปโดนปลาด้วย โอเคได้ปลามา2ตัว อันนี้ใช้ฟันกับยางไม้ โอเคอันนี้ผมจำได้ เพิ่ม damage แล้วก็ speed ของมัน โอเคนี่อัปเกรดขวานนะฮะโดยใช้ฟันในการอัปเกรด <laughs> เอ้ยตอนนี้คือแบบนอนยังไม่ได้ ต้องไปหาอะไรทำอีกว่าตอนนี้ เดี๋ยวเรา จุดไฟแช็กก่อน เฮ้ยตัวเหี้ย เพื่อนสวัสดีเพื่อนไปไหนอะ ไปไหน <laughs> โอ้ยไปไหนไม่รู้นะ เก็บหินมาก่อนนะเดี๋ยวเรา ต้องฟาร์มที่เก็บหินฟาร์มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มาเลย โอเค หินนี่เต็มแล้ว น่าจะใช่ อันนี้เก็บสติ๊ก อ่ะ เดี๋ยวผมทำเก็บสติ๊กก่อน ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บสติ๊กไป กด C แล้วก็เก็บหิน มีที่เก็บหินด้วย แต่สติ๊กไม่พอ <laughs> สติ๊กหมดแล้ว โอ้ย มืดๆนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันมีไอ้ที่มีธงปักไหม มันน่าจะมีธงปักว่าเป็นตรงไหนเป็นตรงไหนนะ เพราะว่าบางทีผมไปถ้ำเนี่ยผมก็จะเอาธงอันนั้นมาปักไว้นะครับ เพื่อที่เราเนี่ย จะได้รู้ไงว่าตรงนั้นเป็นถ้ำนะ ประมาณนั้นแหละ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะงงหรือเปล่า อะไรเก็บหินมาก่อน หินมีอีกไหม แล้วก็มีน้องกระต่าย <coughs> โอเค เก็บหินมา บ้านนี่คือแบบ ยังไม่ค่อยเป็นบ้านเท่าไหร่ แล้วก็มีที่เก็บไม้นี่ด้วยนะ อาจจะดูรกๆไปหน่อย <laughs> มันอาจจะดูรกๆหน่อยนะผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไม้ตรงนี้ออกก่อน เกะกะนะฮะ ต้องขุดออกก่อน เอื้อ ไอ้เหี้ย ขุดไม้แค่ ตัดไม้แค่นี้ต้องตะโกนขนาดนี้เลยเหรอวะ เรียบร้อย อันนี้ก็อีกอันนึง ฟัน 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 เดี๋ยวเอาสติ๊กมาก่อน เราต้องใช้ แต่ไม่พอนะ ไม่พออยู่ดี โอเค ตอนนี้นอนได้ละ เดี๋ยวผมนอนก่อน พอนอนปุ๊บ นั่นไง หิว นอนปุ๊บหิวเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน ง่ำง่ำง่ำ แต่เรามีเนื้อตากอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรากินเนื้อย่างก่อน เอาเนื้อย่างมาสัก2อัน เนื้อย่างเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะกว่า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เอายังไม่สุกนี่หว่าไอชิบหาย <laughs> มันยังไม่แห้งนะ เราก็ต้องเอาเผาก่อน อ่ะ เอาเนื้อคนไปเผา <laughs> ฝนไม่ตกนะฮะ ยังไม่ได้น้ำ เราก็ต้องกินน้ำอันนี้ก่อน ถึงแม้มันจะไม่สะอาดก็ตาม <laughs> เอื้อ เอื้อ มีกระตุกด้วยนะพรุ่งนี้ เอ้ย มีกระตุกด้วยนะ เมื่อกี้ เอื้อ เอื้อ <laughs> แม่ง กินน้ำกูจะตายแล้วเนี่ย กระตุก แม่ <laughs> โอเค ไม้สติ๊ก เราต้องไปทำภารกิจเราต่อ คือหาไม้สติ๊ก โอเคมา ฟึบฟึบฟึบเดี๋ยววันนี้เราเอาบ้านให้เสร็จก่อนนะฮะ part หน้าเราค่อย ไปผจญภัยกันนะ ไม่แน่ผมอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็เล่นคนเดียวต่อ <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ดูนาฬิกาได้หรือเปล่า โอเค ปาไม้สติ๊กต่อครับ แต่แล้วเอาไปเก็บบ้าน ถ้า stamina ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะผู้ชม โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาเก็บตรงนี้แทน นี่ เป็นไง ผมยังไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไม้มาใส่ มันพอจะมีเชือกไหมเอ่ยตรงนี้ เหี้ย <laughs> มีคนตายเต็มเลยนะผู้ชม อ๋อนี่ไงเชือกมี2อัน ได้อยู่ แล้วก็มีผ้านะครับ โอเค โอเค พอได้เว้ย พอได้ เฮ้ย อันนี้บ้านต้นไม้เหรอ Tree House เนี่ย น่าจะเป็นบ้านต้นไม้นะผู้ชม ดูเหมือนจะเป็นสลิงที่เขาใช้โหนกันอะใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ zipline เรียนรู้มาจากเกม Apex <laughs> เฮ้ย อันนี้ช่องเก็บของนะฮะ เฮ้ย อันนี้น่าสนเว้ย เอาวางหลังบ้านแล้วกันนะฮะ หลังบ้าน ตรงไหนเป็นด้านหน้าวะ น่าจะตรงนี้ โอเค ใช่ใช่ โอ้ใช้ไม้8อันเลยเหรอวะเนี่ย ใช้อย่างเยอะเลยว่ะ เอาไว้ก่อน โอเค เราต้องไปตัดไม้ต่อนะผู้ชมนะ เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ตรงนี้ก็จะแบบเป็นพื้นที่เรียบเลยนะ <laughs> เพราะเกิดจากการถางป่าของผมเนี่ยแหละ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะเริ่มหิวอีกแล้ว โอ้ยเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ยผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ เราตัดไม้ไปก่อน อีก2อัน โอ้ยมันเกินมา1เว้ย เดี๋ยวขอไปใส่ตรงนี้กัน โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยโคตรง่ายเลยเกมนี้ โอเคเรียบร้อยเต็ม มา มันไม่เหมือนภาค2ไงผู้ชม คือผมดูในตัวอย่างมาแล้วภาค2มันมีคนรับใช้ด้วยนี่ มันมีแบบให้ไปหาปลาหาเนื้อให้เราอะ โอเค ต้องการอีก2อ่ะเรียบร้อย จริงด้วยนะตรงนี้เป็น ตู้วางของ เราสามารถวางยาวางน้ำแล้วก็วางขนมได้ ดีอยู่ ก็วางไปก่อนฮะ ต่อไปมีอะไรไหมเอ่ย ที่เก็บกระดูกที่เก็บ ลูกธนู เว้ยมันมีเยอะเนี่ยมีที่ปลูกผักด้วยเว้ย อันนี้บ้านนะครับไม่เกี่ยว อันนี้เป็นท็อต เราควรจะเอาอันเนี้ยมาวางรอบๆบ้านเว้ยผู้ชม ว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าล่ะคนป่ามันจะแบบมาตอนไหนประมาณเนี้ย อันนี้ก็สำคัญนะผมว่า เนี่ยเดี๋ยวเราคราฟไว้ก่อน เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอเค เอาไม้สติ๊ก อีก โอ้ยตรงนี้มีเต็มเลย แล้วก็ใบไม้อีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปก่อนปึ๊บเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดูดิเนื้อตากจะเสร็จหรือยัง โอ้ยน่าจะเสร็จแล้วนะสีแบบนี้ เอาตีนมากิน <laughs> เอาตีนมากินนะผู้ชม อ่ะโอเคกินได้นะครับ กินอุ้ยกินอันนึงนี่หลอดเต็มเลยนะผู้ชม แม่งดีเว้ย นี่ไงนี่ปลานะครับปลา อะไรวะเนี่ยปลาคาร์ฟเหรอ ปลาอะไรไม่รู้นะ แล้วไอตัวนี้ฆ่าได้ปะ เฮ้ยฆ่าได้เว้ย โอ้ยตกไปนู่น <laughs> มันฆ่าได้เว้ยผู้ชมแต่ น่าจะยาก เมื่อกี้เก็บกระดูกมาด้วยอีกอันนึง แล้วเอาเงินไปเผาเลยนะ <laughs> โอ้โหคือแบบเกมนี้คือแบบเอาเงินไปเผาได้ อันนี้น่าจะจุดไฟได้นะไม้นี้ เรามีขนนกนะครับแล้วก็มีกระเป๋า มีหิน อ๋อนี่ไงธนูผู้ชม ไอ้เหี้ยกูลองมั่วได้เฉยเลยเว้ย อันนี้ต้องการอะไร ผมว่าน่าจะ ประมาณนี้ก่อนมั้งผู้ชม น่าจะแบบ น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะเพราะว่า part นี้ก็มาอัดแบบเล่นๆเฉยๆนะครับ แต่ว่า part หน้าเนี่ย ไม่ ARK ก็ The Forest นี่แหละนะผู้ชมนะ เพราะว่าผมชอบเกมแนวแบบ Survivor มากๆอุ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำนะ นี่ไงจริงด้วยถ้ำนะ เดี๋ยวเราต้องปักหมุดตรงนี้ นิดนึง มันมีที่ปักหมุดไหมอุ้ยมีเรือด้วยเหรอ เออว่ะ เกมนี้มีเรือด้วยเว้ยผู้ชม ผมเคยทำไว้อยู่อ่ะ มันจะเป็นธงปักหมุดอ่ะ ว่าถ้ำอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย เอออันนี้ไหม เออผมว่าน่าจะอันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวทำไว้ก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไปไกลๆก่อน เออ ใช่นะครับ ธงสีเหลือง โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราปักหมุดถ้ำไว้ก่อนนะครับ อาจจะแบบชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผู้ชมนะ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม บายจ้า รักทุกคนนะครับผม ไปแล้วจ้า
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด